เฮ้ยแต่ฉันชอบเนื้อ มันสวยมากเลยอะดูดิ โอ้โห ไม่เบา น้องฉัตรไม่เบา มาสามสองหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า กลับมาพบกันในคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบคุชชั่นนะคะเป็นคุชชั่นใหม่ของแบรนด์ฉัตรคอสเมติกค่ะ เข้าเรื่องเร็วมากฉัตรคอสเมติกอันนี้เธอ ตลับเวอร์มาก ตอนแรกที่เห็นน้องฉัตรถือเนี่ยเจ๊แบบโอ้โหตลับอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ย แล้วไม่มีขายออนไลน์ด้วยวันที่เจ๊ซื้อนะคะ เจ๊ก็เลยต้องไปซื้อที่เคาน์เตอร์แบรนด์เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ได้มานะจ๊ะ คุชชั่นตัวนี้มีชื่อเต็มๆว่าฉัตร Perfect Cover Cushion นะคะทุกคนกล่องเนี่ยมาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ กล่องนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมีสี่เฉดด้วยกันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สองจุดห้า และ สาม ของเจ๊จะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะทุกคน ในกล่องเนี้ยก็จะมีตลับคุชชั่นหนึ่งตลับ ซึ่งบอกเลยว่าแบบตอนแรกที่เห็นก็คือแบบหืมเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเงี้ย แล้วตัวตลับนะคะ มันมีตัวปะมาแบบนี้ พอ ลอกออกก็แบบอืม โอ้โห อะไรจะเวอร์ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตรงฝาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นฝาพิมพ์ลายลายไทย แล้วก็มีคำว่าฉัตรอยู่ตรงฝานี้ พอเปิดออกมาปุ๊บนี่ ตัวพับของเขาก็จะเป็นพับที่แบบว่าพับคุชชั่นอะนุ่มๆตรงนี้นะจ๊ะ เป็นทรงกลม เปิดถาดออกมาป้า ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะ ตัวนี้บรรจุ สิบห้ากรัม มีตัวคุชชั่นพร้อมตลับมา แล้วก็มี รีฟิล สิบห้ากรัมมาให้อีก หนึ่งชิ้นนะจ๊ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ราคาถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวนะคะสำหรับแบรนด์ไทย แต่เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเขาเก่งยังไงบ้าง ทำไม หนึ่งพันสี่ร้อย ที่เท่าคุชชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะ เออ มามาดู ตอนที่เจ๊ไปเคาน์เตอร์ของฉัตรคอสเมติกค่ะทุกคน เจ๊เจออีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากสำหรับคนผิวแห้งแบบเจ๊แล้วเจ๊ก็ทำไง ก็สอยมาด้วยสิรอไรล่ะ ก็อยากรู้ว่าเฮ้ย glow base ของแบรนด์ไทยมันจะเป็นยังไงนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เจ๊จะลงให้ดูแบบสองข้าง ข้างหนึ่งใช้ glow base อีกข้างหนึ่งเป็นตัวคุชชั่นปกติ เป็นคุชชั่นของฉัตร Perfect Cover Cushion ตัวนี้นะคะ คุชชั่นตัวนี้เขาใส่ตัวสารกันแดดมาด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะ ตัวตลับเป็นลายไทยแล้วข้างในฝังแบบคล้ายๆพลอยสีแดงๆข้างในแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะลองปาดเนื้อให้ดู คุชชั่นตัวนี้เจ๊เห็นจากเพจส่วนตัวของน้องฉัตรนะ เจ๊ก็เข้าไปดูเห็นน้องฉัตรเขาเริ่มใช้แล้วก็แบบเฮ้ยเนื้อสวยดี แล้วก็บอกว่าเป็นคุชชั่นที่เขาแบบว่าพัฒนามาเป็นปีเลย แล้วก็ดีไซน์มาเพื่อให้เหมาะกับอากาศบ้านเราก็คือกันน้ำติดทนท้าแดดท้าฝุ่นไปเลยค่ะทุกคน ส่วนตัว finish เนี่ยทางแบรนด์เขาบอกว่ามันเป็น finish แบบ Radiant Matte ถ้าให้แปลตรงตัวก็คือเป็น matte แบบที่ยังมีความแบบเล่นแสงอยู่อะไรประมาณนั้นละมั้งนะ ตัว coverage เนี่ยอยู่ที่ medium to full coverage นะจ๊ะ ทีนี้ความ coverage เนี่ยเจ๊ก็อยากให้ดูข้างเนี้ยมันจะมีรอยสิวที่ยังเหลืออยู่ ทีนี้ก็จะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยความ coverage ของเขาเนี่ย medium to full จริงไหมนะจ๊ะ อ่ะมา เธอ medium to full จริงๆ เริ่มปาดแต่ตอนแรกมันเป็น medium เพราะว่าตัวสิวตัวนี้มันก็จะยังไม่หายเลยใช่ไหมเจ๊จะลองบิวเพิ่มนะจ๊ะ ว่ามันจะได้แบบความปกปิดที่เพิ่มขึ้นไหมแล้ว body มันจะหนาขึ้นหรือเปล่า ความปกปิดเพิ่มขึ้นแต่ว่าตัว body อ่ะก็ยังดูบางอยู่ feel ผิวเปียกน้ำแบบฉ่ำๆอ่ะคุณ แต่ว่ามันมันไม่ใช่ความมันเมือกอ่ะอ่ะเนื้อคล้ายๆ คุชชั่นเกาหลีของโรมาแต่โรมานะเขาจะไม่ปกปิดอะไรเลยเว้ยเขาก็จะมีความแบบฉ่ำน้ำเหมือนผิวแบบผิวเปียกๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มันแล้วไม่ cover อะไรเลยมันแบบสำหรับผิวดีจริงๆแต่ของน้องฉัตรอ่ะยังมีความปกปิดที่แบบเพิ่มมากขึ้นมากกว่าแล้วก็มีเม็ดสีที่แบบว่ามีความเหลืองของผิวคนไทยอ่ะสวยกว่าเบอร์สามนะทุกคนนี่เป็นเบอร์ที่สีเข้มสุดที่เขาผลิตมาแล้วจ้ะถ้าเกิดว่าใครที่สีผิวเข้มกว่าเจ๊อะน่าจะไม่ได้นะเบอร์สามนี่คือสีผิวเจ๊ เอ็น ซี สามสิบพอดีเป๊ะเลยเอ้ยแต่ฉันชอบเนื้อมันสวยมากเลยอะดูดิ เออเฮ้ยไม่ไม่ไม่ฉันยังไม่อวยฉันยังไม่อวยขอลองก่อนขอลองก่อนแล้วค่อยสรุปนะจ๊ะส่วนอีกข้างหนึ่งเจ๊จะลงตัว glow base ของเขาแล้วกันนะว่า glow base ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะพอเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็ ลงบนหลังมือนิดนึงให้ดูว่าเฮ้ยมันเล่นแสงยังไง โอ้โห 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 ไม่เบา น้องฉัตรไม่เบา มาลองลงบนหน้ากัน นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย เพราะว่าแบรนด์ต่างประเทศอ่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ก็จะก็มีแหละอะไรอย่างงี้ แต่ว่าราคาอันเนี้ยมันย่อมลงมาตัว base นะ ตัว base ย่อมลงมา แต่ตัว cushion ก็อืมก็ใช้ได้เลยนะ มาดูตัว base จ้า feel นอนวันละแปดชั่วโมงดื่มน้ำแปดแก้วออกกำลังกายและกินผักผลไม้ดูผิวดูผิวเด็ก็ขอลง cushion ทับนะข้างนี้ก็จะเป็นข้างที่ลง base glow base cushion ข้างนี้เป็น cushion อย่างเดียว ยังพูดอะไรไม่ได้ไงแต่แบบในใจคือแบบ จิ้งจกทักเหรอ <laughs> คุณ จะว่าอวยก็ว่าได้นะเพราะว่าก็มันสวยอะคุณเอาก็อวยนั่นแหละก็มันก็ผิวแห้งมันชอบแบบนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยมันออกมาสวยอะเห็นปะคือตัวเนื้อ cushion อะยังมันจะมีความโปร่งแสงอยู่แต่ถามว่าปกปิดไหมปกปิดปานกลางบิวเพิ่มก็ได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครมีรอยสิวรอยฝ้าอะไรหนักๆอาจจะต้อง conceal กันหน่อยนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเจ๊ขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ไปดูกันว่าเฮ้ย cushion อาจจะท้าแดดท้าฝุ่นกันน้ำจริงหรือเปล่าเนี่ยกันน้ำเนี่ยเจ๊แบบ appreciate มากเลยนะเพราะถ้าเกิดกันน้ำได้มันจะเลิศมากตอนนี้มันร้อนมากค่ะคุณแล้วก็ก็จะแต่งหน้าเบาๆแล้วกันนะไม่แฟชั่นใดๆยังถามตัวเองอยู่ว่าเธอจะทำได้ความแต่งหน้าเบาของเธอแล้วแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเป็นแบบนี้ เรียบร้อยค่ะคุณคะเป็นไงไม่แฟชั่นอันนี้แต่งหน้าง่ายๆ โอเคเดี๋ยวเจ๊ขอเดินไปดูบ้านแป๊บหนึ่งเพราะเมื่อกี้นี้ช่างที่เขาทำงานกันเขาบอกว่าบ้านฉันอะทรุดจนท่อมันแตกท่อมันหักค่ะคุณเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็จะได้ไปทดสอบอากาศร้อนๆด้วยเลยแต่ตอนนี้แดดมันตกแล้วนะทุกคนนะแต่อากาศยังร้อนอยู่ป่ะ เออคือพูดไม่ออกเลยนะ <laughs> พูดไม่ออกเลยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าการต่อเติมอันนี้มันเป็นการต่อเติมแบบทำห้องแมวแล้วก็ทำสวนอะไรของเจ๊ใช่ปะแล้วก็การต่อเติมเจ๊คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไงมันก็แค่แบบว่าถ้ามันมีปัญหาทรุดก็ต่อเสาเข็มไมโครพายลงไปให้มันรับน้ำหนักอะไรนู่นนี่นั่นนะแล้วก็อ่ะน่าจะขึ้น footing แล้วก็แบบทำได้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเรื่องท่อคือแบบโอ้โหคือช่างส่ายหัวอย่างนี้เลยอะเราแล้วเราอะก็คือแบบถามเขาถามผู้รับเหมาว่าเคยเจอปัญหานี้ไหมเขาบอกว่าไม่เคยเจอเลยเขาไม่เคยเจอบ้านที่ทรุดขนาดนี้มาก่อนบ้านนี้ฉันเป็นหลังแรกค่ะที่ทรุดแล้วจนแบบว่าความทรุดของดินอะมันทำให้ท่อแบบหักลงไปเลยอะค่ะเออประมาณนั้น หลังจากที่เรา test เรื่องความติดทนกันฝุ่นกันแดดสภาพอากาศใดๆเรียบร้อยแล้วจากการออกไปเดินตรวจดูข้างนอกทำกับข้าวกับข้าวกินข้าวกันตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มแล้วเราก็จะมาทดสอบการกันน้ำค่ะคุณแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ออกไปเดินหรือว่าทำกิจกรรมที่แดดที่มีแดดจัดแล้วก็เหงื่อเยอะฉะนั้นการกันน้ำเจ๊จะขอทดสอบแบบนี้เลยเป็นการทดสอบแบบสุดๆไปเลยเพราะเขาบอกว่ากันน้ำไม่ได้กันเหงื่อนะคะอ่ะเราจะลองเอาหน้าจุ่มลงไปเลยให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าโดนน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปสามสองหนึ่ง สามสอง โอเคค่ะโอเคค่ะอ่ะเราขอซับก่อนนะ ติดออกมาประมาณไหนนะคะนี่นี่คือสิ่งที่ติดออกมาครั้งแรก ซับที่สองจ้ะ ซับที่สองโอ้ยขนตาหลุดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ซับที่สองจ้ะ ทุกคนหลังจากเอาหน้าจุ่มน้ำไปแล้วซับหน้าเรียบร้อยแล้วเจ๊ก็พาหน้าที่แบบขนตาหลุดไปแล้วข้างหนึ่งด้วยนะ ขึ้นมาให้ดูว่าเอ้ยถ้าเกิดดูกับกล้องแบบชัดๆอย่างเงี้ยคุชชั่นฉัตรตัวนี้จะกันน้ำได้อย่างที่เขาเคลมหรือเปล่ามาดูกันใกล้ๆค่ะทุกคนคือแบบเนี่ย ตรงซอกจมูกอะมีคราบแล้วก็การปกปิดอะน้อยลงนะคะคุณคะแต่ว่าสภาพแบบโดยรวมที่เหลือคือตอนแรกอาจจะคิดว่าถ้าโดนน้ำขนาดนั้นอะมันเป็นน้ำที่แบบว่าเราเอาหน้าไปจุ่มลงไปเลยไม่ใช่เหงื่อที่ซึมๆออกมาใช่ป่ะแล้วที่เห็นนะเจ๊จุ่มแบบแค่ในกล้องอะสองสองหนใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆอะจุ่มมากกว่านั้นแล้วก็นานกว่านั้นคิดว่าน่าจะไม่เหลือแล้วเพราะเป็นคุชชั่นความคุชชั่นไม่น่าจะทนอะไรมากแต่แบบเธอมันมันเหลือเยอะอะมันแบบมันดูดีกว่าที่คิดอะที่แบบว่าแค่มีคราบตรงซอกจมูกอะตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าโดยรวมอะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณ สรุปการใช้งานนะสำหรับคุชชั่นฉัตร Perfect Cover เธอการปกปิด Full Coverage เนื้อสวยมากจะชอบเนื้อแบบนี้เนื้อเนื้อคุชชั่นที่มันมีความแบบเล่นแสงหน้าดูเหมือนมีความฉ่ำๆเหมือนมีน้ำแบบหล่อเลี้ยงอยู่บนใบหน้าคุณแต่มันไม่ใช่ความมันอะแล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายสีพอดีกับผิวไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่าออกไปข้างนอกใช้ชีวิตแบบอุณหภูมิสูงๆในบ้านเราซับเหงื่อซับอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคว่ะเข้ามาทำกับข้าวเรื่อยๆแล้วหว่างวันเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำคือมันยังโอเคอะคุณถ้าเกิดมีสิบเจให้เก้าเต็มสิบขอหักหนึ่งคะแนนที่ที่ราคาแล้วกันนะเพราะว่าโอ้ราคาก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเนี่ยแต่สอง refill ก็ตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยต่อ refill เอาเป็นว่าเรื่องราคามันเป็นสิ่งที่คนตัดสินกันบางคนตัดสินที่ตัวเงินบางคนตัดสินที่ประสิทธิภาพการใช้งานอะถ้าดีก็คือฉันว่าโอเคอย่างเงี้ยลองเอาไปเปรียบเทียบดูแล้วกันว่ารีวิวเจ็ดร้อยของฉัตร Perfect Cover Cushion ตัวนี้มันควรตำหรือเปล่านะคะทุกคนแต่สำหรับเจ๊ผู้โดนตกมาโดยแพ็กเกจนะคะเจ๊รู้สึกว่าเจ๊คุ้ม <laughs> คุ้มเพราะว่าผิวเจ๊มันใช้แล้วสวยไงฉะนั้นเจ๊ว่าคุ้มกับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนี้อะใครที่เคยลองตัวนี้แล้วหรือแบบว่ามีความเห็นเพิ่มเติมยังไงกับตัวคุชชั่นของฉัตร Perfect Cover Cushion ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคือมันออกมาปุ๊บเจ๊ก็ซื้อแล้วมาทำรีวิวเลยก็เลยยังไม่เห็นการใช้งานของสภาพผิวอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปแล้วสภาพผิวอื่นมาลองใช้แล้วก็มีความเห็นแตกต่างกันเนี้ยก็ขอกลับการมาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นแชร์การผลการใช้งานกันได้ในคลิปนี้ค่ะคุณอ่ะโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวของเจ๊ในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้เจ๊รีวิวตัวไหนอีกหรืออยากให้เพิ่มหัวข้อไหนเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube แล้วก็ใครเห็นโพสต์นี้ใน Facebook อะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งก็จะขอบคุณมากเลยแต่วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า บาย